หิ่งห้อยไหม
มันจะขึ้นมัน
หิ่งห้อยหลังบ้านนั่นเนี่ยเนี่ยหิ่งห้อย
มันจะลังเคียงขึ้น
หืม เห็นไหมเห็นแสงไหมครับเพื่อนๆเห็นหิ่งห้อยไหมคะ เห็นหิ่งห้อยไหมคะหิ่งห้อยนะคะเนี่ย
ไม่เห็น
เห็นไหมคะเห็นไหมคะ
โอ้
เห็นไหมพลอย
อืม
เห็นไหมคะ
ลิงห้อย
เห็นไหม ไหน นี่เหรอหิ่งห้อยนะคะเพื่อนมีแสงด้วยนะ มีแสงนะคะเอาไว้ล่อผสมพันธุ์นะคะล่อหาคู่ ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
วันนี้ได้ตัวใหญ่เนาะหิ่งห้อยเนาะหิ่งห้อยหลังบ้านพลอยนั่นนี่อ่ะโอ้ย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 ขี่คออีกแล้ว เอาไม่ดูอ่ะ
ดู
ก็ดูลงไปข้างล่างดิ เห็นไหมเห็นแสงไหมคะ แสงวิบวับวิบวับวิบวับไหมคะ
มันเดิน มันเดินดู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้มุมอ่ะ
เออไม่มีวันนี้มีแต่หิ่งห้อยวันนี้มันมาจับอยู่ที่ประตูไงพ่อเห็นนะตัวใหญ่ตัววันนี้ ตัวใหญ่ไหมครับเพื่อนมีแสงด้วยนะครับวิบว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 ับ หิ่งห้อยวิบวับวิบวับวิบวับนะครับเพื่อนๆเห็นหิ่งห้อยไหมคะ
เรามาดูเรามาจะดู
ก็ลงไปดูดิ
มันไม่เดินเลย
อ๋อนั่งนั่งนั่งดูนั่งดูดิ
แล้วพอไม่เดิน
เออไม่ดูนั่งดูดีๆเห็นไหม
โอ้มันไม่เดิน
เห็นไหมคะ
มันไม่เดิน
มันอยู่ในนั้นแหละเดี๋ยวไปปล่อยกันเดี๋ยวเราไปปล่อยกัน ไปปล่อยไหม
ปล่อย
ปล่อยหลังบ้านเนาะ ไปไหม ไปปล่อยหลังบ้านนะ
ตัวใหญ่ๆเลย
ตัวใหญ่ไหมวันนี้หน่อยใหญ่เนาะ
มันเล็ก
ตัวใหญ่เลยมันมีไฟด้วยนะ มันมีไฟด้วยนะเพื่อนๆ เห็นหิ่งห้อยไหมคะ
มันไม่มีไฟ
มีไปค่ะเอาหิ่งห้อยไปปล่อยหลังบ้านค่ะ จับหิ่งห้อยได้ค่ะ หิ่งห้อยหลังบ้านเนาะ เห็นยัง เห็นไหมไปยัง
ยังไม่ไป
นี่ยังไม่ไปเนาะเห็นไหมเห็นไหมคะหิ่งห้อยนะคะเนี่ยไปปล่อย
ปล่อยกัน
ไปปล่อยกันค่ะ แอนแอนแอนเดี๋ยวออกมาก่อนออกมาก่อนอ่าเปิดประตูกันพาไปปล่อยไป ปล่อยไง เอาลงมายัง ออกยัง ยังไงแสงเห็นแสงวิบๆไหมคะเห็นไหมคะ
ไปเลย
ไปเลย ไปเลยนะ ยังไงคะไปยัง ไปยังบิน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  บินไปเลย บินไปเลย บินไปเลยค่ะ ให้บินไปเลยค่ะ ไปแล้วไปแล้วจับพลอยไปแล้วไปแล้วเนี่ย มันไปแล้วค่ะมันไปแล้วค่ะมันไปแล้วค่ะ
จำมันไปไปแล้ว
มันไปแล้วค่ะวุดวุดเป็นมาเห็นไหมครับเพื่อนไปแล้วนู่น ไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้วนู่นจับตรงนู้นเนี่ยจับ
ไปแล้ว
ไปแล้ว